วันนี้ก็จะมา เสนอวิธี แก้พริกใบหงิก ใบเหลืองไม่โต สาเหตุ ก็อาจจะเกิดจากเชื้อรา ที่เข้าทำลายรากและ เข้าสู่ลำต้น ทำให้พริกเกิดการใบหงิกใบเหลือง สังเกตครับ อาจจะไม่ใช่ มีเพี้ยนะครับ เพราะใบไม่ได้หุบ แต่ต้นพริกแคะแก่น ต้นไม่เจริญเติบโต เราก็จะ นำเสนอวิธีแก้ง่ายๆครับ นี่ครับ เกลือแกง หรือเกลือทะเล เราจะใช้ประมาณ1ช้อนโต๊ะ กะเอาครับถ้ามีช้อนก็ตวงเอา อย่าให้มากนะครับกับน้ำ1ลิตร อันนี้จะไม่ถึงลิตรครับ เอามาแสดงให้ดู แล้วก็คนให้ละลาย เมื่อละลายดีแล้ว เราก็จะใช้ น้ำนี้ ราดรด รอบๆโคนต้น แบบนี้ครับ รดรอบๆโคนต้น ให้ห่างต้นสักเล็กน้อย ราก เขาก็จะดูดซึม เป็นการถ่าย สาร ที่อยู่ ในต้นพริก เกลือนี้เขาก็จะเหนี่ยวนำเขาเรียกว่าสารละลาย จากความเข้มข้นต่ำ สารละลายจากความเข้มข้น ในที่สูงจะลงหาที่ต่ำ เพราะว่าสารละลายส่วนใหญ่ ในต้นไม้ ก็จะไหล สู่เกลือที่มีความเข้มข้นสูง เชื้อโรคต่างๆที่เชื้อราที่อยู่ในต้น พืชหรือพริกนี้ ก็จะไหลลงไปตามราก ลงไปที่ดินที่มีเกลือเป็นความเข้มข้นสูง เป็นธรรมชาติ ในระบบ วิทยาศาสตร์ เชื้อรานั้นก็จะ ลงตามไปด้วย ตามกิ่งตามลำต้น ในน้ำเลี้ยงของพืช หลังจากนั้นครับ พืชก็จะ แตกใบ หรือมีใบใหม่ เราก็จะใช้ ปุ๋ย หรือน้ำหมักต่างๆ อันนี้ผมก็จะใช้น้ำหมัก จาก พืชผักสวนครัว พืชผักที่เอามา แกงมาต้ม เรา ก็เอามาหมักกัน รวมกับน้ำหมัก หน่อกล้วยที่เคยแสดง ไว้ในคลิปก่อนๆ ซึ่งมีประโยชน์เร่งต้นให้เจริญเติบโต เพราะมี โปรตีน มีไนโตรเจน ที่จะช่วย เร่งการเจริญเติบโต เราก็จะใช้ประมาณ 50 ซีซี ต่อน้ำ10 ลิตร แต่อันนี้ ผมก็ใช้ไม่มากนะครับ ก็กะเอา เราก็จะมาลดลาด เมื่อผ่านไป1วันหลังจากใช้เกลือ เราก็จะมาลดลาดจะให้ทั่วต้นเลยก็ได้ครับ ลดลาดให้ชุ่ม เพื่อช่วย เร่ง ให้พืชฟื้นฟู ให้พริกต้นนี้ฟื้นฟู มาดูพริกที่เราใช้ น้ำเกลือราดรด ก็ได้ แตกใบ และดีขึ้น จากหลายวันก่อนครับ สังเกตใบก็จะหายหงิก ผมก็ทดลองมาหลายต้นครับ แต่ยังไม่ได้เสนอวิธีนี้ แต่ต้องระวังไม่ใส่เกลือมากนะครับ 1ช้อนต่อน้ำ1ลิตร หรือ2ลิตรก็ได้ครับ ละลายให้เข้ากัน เอามาราดรด ให้ห่างบริเวณ โคนต้นเขาหน่อย ให้ น้ำเกลืออยู่ปลายๆบริเวณรากรอบนอกราก พริกก็จะออกห่าง ก็เป็นคืบแล้วครับ เขาจะไป ดูดซึม น้ำเกลือ ทำให้ ความเข้มข้น สารละลายที่อยู่ บนด้านบนของต้นพริกที่หงิกงอ ก็จะไหลลงไป ลงที่ต่ำ ทำให้เชื้อโรคเชื้อราก็ไหลตามไปด้วย แล้วเราก็ใช้น้ำหมัก จากหน่อกล้วยหรือพืชผักหรือน้ำหมักซาวข้าวได้หมดครับ เพิ่ม การเจริญเติบโตเร่งใบเร่งผลให้พริก พริกก็จะโตไปเรื่อยๆ มาดูต้นพริก เมื่อเรารักษาไปแล้ว ได้สัก 10 วันพริกก็จะงามขึ้นครับ ก็จะต้นงามขึ้น อันนี้ ก็ได้เอาน้ำมาลด ทำให้ใบเปียก แต่ว่าเดี๋ยวก็แห้งครับ สังเกตครับพริกก็จะ โตดีขึ้น ก็เป็นวิธีหนึ่งครับ ในการใช้เกลือละลายน้ำ มาดึงเอาเชื้อราเรียกง่ายๆว่าดึงเชื้อรา ที่เข้าทำลายต้นทำให้พืช ไม่สามารถนำอาหารไปเลี้ยงใบเลี้ยง ลำกิ่งสาขาได้ เขาก็จึงไม่เจริญเติบโตไม่ใช่ เกี่ยวกับเพี้ยไฟลายแดงหรือแมลง แต่ถ้าเพี้ยไฟลายแดงใบก็จะหงิก หรือเพี้ยบางอย่างก็มีสีขาวเรียกเพี้ยแป้ง แต่ส่วนใหญ่จะเป็นเพี้ยไฟลายแดง ใบจะหงิกงอขึ้นบน หรือฟั่มลง แต่อันนี้ไม่ใช่ ใบจะเปียกเลยครับเอาน้ำมาลด อย่างพริกต้นนี้ ก็เคยผ่านการ ใช้ เกลือละลายน้ำ ช่วยมาแล้วครับสังเกตมีดอกมีผลแล้วครับ นี่ครับหายจากโรค อันนี้คนละต้นกันนะครับ ก็ออกดอกออก เม็ด ออกผลมาบ้างแล้ว ก็เป็นวิธีง่ายๆ แต่บางทีต้องดูนะครับอาจจะเป็นโรค เพลี้ยไฟลายแดงไม่ใช่โรคที่เกิดจากเชื้อรา เราไปใช้น้ำเกลือก็ไม่ได้ผล แถมจะทำให้ ดินเค็มเปล่าๆ อันนั้นเป็นการแก้เชื้อรา ก็เสี่ยง ถ้าเราราดรด ไปแล้วดินเค็มมากก็อาจทำให้พริกยิ่งแย่ไปใหญ่ ถ้าไม่ใช่โรคเชื้อรา อยู่ในดิน ที่มากินต้นพืช มาทำลายต้นพืชเชื้อราสำคัญครับ เป็นอันตราย ระดับต้นๆของพืช ทุกชนิด ทำให้ใบเหลืองใบหงิกงอไม่แคะแก่นไม่เติบโตอันนี้ก็จะดีแล้วครับต้นนี้ ก็จะ มีผลแล้วก็จะโตไปเรื่อยๆ ก็จะเอาปุ๋ยมาใส่เพิ่ม เขาก็จะแตกกิ่ง เพราะว่าเม็ดหรือผลยังออกไม่มาก ต้นก็จะไม่โทรมครับ เราอย่าปล่อยให้เขาติดมาก เขาก็ไม่ติดมากครับ ต้นเล็กๆ เพราะว่า เขาจะมีดอกมีผลแค่ลำพัง ให้ต้นอยู่ได้ แต่เมื่อไหร่กิ่ง สาขาของเขาใหญ่ขึ้นเขาก็จะออกเยอะ สมัยก่อนก็ต้นแค่เอว เก็บต้นหนึ่ง ครึ่งกิโลครับพริก ก็ฝากไว้ครับคลิป สั้นๆ เกี่ยวกับการดูแลพริกหรือพืชผัก ที่เป็นโรคใบเหลืองใบไม่โตใบเล็ก แคระแกร็น ใช้เกลือผสมน้ำก็อาจได้ผลครับ และอย่าลืมบำรุง ต้นด้วยฮอร์โมน จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง เพื่อช่วยให้ ฟื้นฟูต้น ได้เจริญเติบโตต่อไป ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ